สวัสดีครับวันนี้มาอยู่กับช่องทีเด็ดแปดเซียนกันเช่นเคยนะครับ ประจำวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคมนะครับ ก่อนอื่นเลยมาขอบคุณผู้สนับสนุนของเราวันนี้นะครับ ส่วนใครที่กำลังมองหาเว็บดีๆ ที่ไม่โกงไว้เกมจ่ายจริง แอดไลน์มาได้เลยนะครับ ไม่เสียค่าสมัครใดๆทั้งสิ้นเพียงคุณเติมทุนเข้ามาเล่นก็สามารถเดิมพันได้เลยนะครับ พร้อมเข้ากลุ่ม VIP ที่จะให้ทีเด็ดบอลทั้งวันทั้งคืนถ้ามีบอลเตะนะครับมาเริ่มที่คู่แรกเพื่อไม่เสียเวลานะครับ เตะเวลา สี่ทุ่มครับ ทีมอันดับที่ ยี่สิบสี่ ของตาราง ดาร์บี้ เคาน์ตี้ เปิดบ้านและการมาเยือนของเวสต์บรอมวิช ทีมอันดับ สี่ ของตารางนะครับ มาดู ห้า นัดหลังสุดของ สอง ทีมนี้นะครับ ดาร์บี้ เคาน์ตี้ ชนะมา สอง เกมแพ้ สอง เสมอ หนึ่ง ส่วนเวสต์บรอมวิช ชนะมา สอง เกมเสมอ สาม นะครับ ราคาเปิดมาที่อย่างทีมเยือนเวสต์บรอมวิชต่อราคาแค่ครึ่งลูกนะครับเกมนี้ผมว่าราคานี้เล่นได้อยู่ครับ ถึงแม้ออกไปเยือนก็จริง ก็เล่นได้แน่นอนครับ มาต่อคู่ที่สองนะครับ เตะเวลาเที่ยงคืน สามสิบ นาทีนะครับ ทีมอันดับ ห้า ของตาราง ควีนส์ปาร์ค เรนเจอร์ เปิดบ้านและการมาเยือนของบอร์นมัธทีมหัวตารางอันดับสองนะครับ มาดูห้านัดหลังสุดของสองทีมนี้นะครับ ปาร์คเรนเจอร์ชนะมา สาม เกมแพ้ หนึ่ง เสมอ หนึ่ง ส่วนบอร์นมัธเสมอ สาม แพ้ สอง ช่วงนี้ฟอร์มอาจจะ drop ๆหน่อย เกมนี้ราคาเปิดมาที่อย่างเจ้าบ้านควีนส์ปาร์คเรนเจอร์ต่อเสมอควบครึ่งนะครับ อ่า เกมนี้ผมให้เจ้าบ้านควีนส์ปาร์คเรนเจอร์ต่อเสมอควบครึ่งนะครับ เพราะว่าเล่นในบ้านควีนส์ปาร์คเล่นในบ้านแข็งอยู่แล้วครับ มาต่อคู่สุดท้ายของเรานี้วันนี้นะครับ เป็นบอลพรีเมียร์ลีกของเรานะครับ เตะเวลาตีสามนะครับ นิวคาสเซิลเปิดบ้านแล้วกลับมาเยือนของแมนยูไนเต็ดนะครับ ทีมอันดับหกของตาราง อาจเริ่มมาที่เจ้าบ้านนะครับฟอร์มชนะมาหนึ่งเกมเสมอหนึ่งแพ้สามนะครับ ส่วนแมนยูไนเต็ดฟอร์มตอนนี้กำลัง peak ไม่เชิง peak มากครับ แต่ว่ากำลังดีขึ้นเรื่อยๆนะครับ ชนะมาสามเกมเสมอสอง เกมนี้ราคาเปิดมาที่อย่างแมนยูไนเต็ดต่อหนึ่งลูกนะครับ ผมว่าเกมนี้เจอทีมไม่แข็งมากเท่าไหร่ ผมว่ายังไงก็ผ่านไม่ได้ลูกทีมของแมนยูไนเต็ดนะครับ ชุดนี้ต่อที่ราคาหนึ่งลูกนะครับ ส่วนใครที่อยากฟังทัศนะเพิ่มหรือต้องการอะไรเพิ่ม หรืออยากเข้ากลุ่มก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ